อุบายยึดเมืองโดยมิต้องรบ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าวัตตคามินีแห่งลังกา หรือประเทศศรีลังกา คิดขยายอำนาจหมายจะยึดเอากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้น แต่ไม่ใช่ด้วยการหักหาญเอาด้วยการรบ จึงคิดอุบายท้าพนันต่อสู้ ด้วยสติปัญญา ให้เบิกทองคำหลวง หลอมเท่าใบมะขาม แปดหมื่นสี่พัน เม็ด ให้พราหมณ์เฒ่าเจ้าปัญญาเจ็ดคน เดินทางมาอยุธยาขนลงเรือสำเภา พร้อมพระราชสารและเครื่องบรรณาการล้ำค่าเต็มเจ็ดสำเภาเรือ ท้าพระเจ้ากรุงสยาม ให้แปลพระธรรมในเม็ดทองคำ เรียบเรียงลำดับให้ถูกต้องภายในเจ็ดวัน หากทำมิสำเร็จ อยุธยาจะต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทอง แก่ลังกาเป็นประจำทุกปีตลอดไป แต่หากแปลได้ทรัพย์สินทั้งเจ็ดสำเภาจะมอบให้อยุธยา สมเด็จพระเอกาทศรส จึงให้นายศรีธนญชัยสังฆการี หรือเจ้าหน้าที่กรมศาสนา เขียนประกาศนิมนต์พระภิกษุผู้ทรงคุณวุฒิ และนักปราชญ์เข้ามาช่วยกอบกู้บ้านเมือง แต่ก็ไม่มีผู้ใดทำได้สำเร็จ หกวันต่อมา ทรงพระสุบินเห็นช้างเผือกเชือกหนึ่งจากทางใต้ ประกอบกับนายศรีธนญชัยสังฆการี เดินทางไปวัดราชานุวาส และพูดคุยกับเจ้าสามีราม พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากนครศรีธรรมราช เพื่อมาศึกษาวิปัสสนาธุระที่อยุธยาพอดี เจ้าสามีรามจึงได้เข้ารับหน้าที่ แปลพระคัมภีร์ เจ้าสามีรามทราบด้วยญาณทันทีว่า อักขระในคัมภีร์หายไปเจ็ดตัว และมีตัวใดบ้างที่หายไป พราหมณ์ทั้งเจ็ดคน จึงนำทองอักษรที่ซ่อนอยู่ในมวยผม ออกมาคืนให้ จากนั้นเจ้าสามีรามก็สามารถแปลพระคัมภีร์ได้ถูกต้องทุกประการ พราหมณ์ทั้งเจ็ดคนยอมแพ้ มอบเครื่องบรรณาการทั้งหมดให้เจ้าสามีราม และกราบบังคมทูลลาสมเด็จพระเอกาทศรส กลับลังกาไป สมเด็จพระเอกาทศรส จึงพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จให้นามว่า สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ซึ่งคนทั่วไปเรียกท่านว่า สมเด็จเจ้าพระโคะ หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ขอได้รับความขอบคุณจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย ผลิตสื่อและเสียงโดยสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ